ทำงานท่านรองนายกรัฐมนตรีสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชาร่วมกับผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีไปตรวจเยี่ยมโครงการที่จังหวัดฉะเชิงเทราครับ พลอากาศเอกชนัทรัตนอุบลหัวหน้าคณะทำงานรองนายกรัฐมนตรีนายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชาพร้อมด้วยนางชื่นชีวันลิมธีรกุลผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีในพื้นที่เขตตรวจราชการที่ 8 และคณะ ลงพื้นที่ไปติดตามความก้าวหน้าโครงการที่ได้รับการสนับสนุนงบประมาณรายจ่าย 2565 งบกลางกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นในอำนาจของรองนายกรัฐมนตรี ซึ่งจุดแรกก็ไปตรวจเยี่ยมชมรมผู้เลี้ยงกุ้งจังหวัดฉะเชิงเทราอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราโดยมีนายขจรเกียรติรักพานิชมณีผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นผู้ให้การต้อนรับและติดตามโครงการเพิ่มศักยภาพศูนย์ผลิตจุลินทรีย์โดยมีสำนักงานประมงจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นหน่วยงานที่รับผิดชอบ จากนั้นได้ลงพื้นที่ไปติดตามความก้าวหน้าโครงการขุดลอกคลองหมู่ที่ 4 ถึงหมู่ที่ 8 ตำบลโยธกาอำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทรา
พลอากาศเอกชนะรัตนอุบลหัวหน้าคณะ
เพื่อให้ดำเนินการเป็นไปอย่างเรียบร้อย
ท่านสุพัฒนพงษ์
ขณะที่ที่ห้องประชุมบึงพระรามศาลากลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยานายนิวัฒน์รุ่งสาครผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการประกันสังคมจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครั้งที่ 1/2566 เพื่อติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงานและพิจารณาเห็นชอบการให้ความช่วยเหลือผู้ประกันตนกรณีขอรับประโยชน์ทดแทนกรณีทุพพลภาพจำนวน 7 รายให้เป็นผู้ทุพพลภาพได้รับเงินทดแทนการขาดรายได้ ทั้งนี้สำนักงานประกันสังคมได้มอบของขวัญปีใหม่ให้กับผู้ประกันตน 3 ชิ้นได้แก่ให้สินเชื่อที่อยู่อาศัยเพื่อผู้ประกันตนดอกเบี้ยต่ำไม่เกินรายละ 2 ล้านบาทรวมทั้งให้สิทธิการรักษา 5 โรคตามที่โรงพยาบาลกำหนด และส่งเสริมสุขภาพเชิงรุกโมเดลใหม่ฟรีเพื่อค้นหาความเสี่ยงโรคหลอดเลือดและโรคหัวใจ